Second set ชลบุรี to serve. First service. Net.
เริ่มแล้วนะคะ ในเซตที่สองชลบุรีเสิร์ฟนะเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ
Out. Point to ชลบุรี First service.
ตอนนี้ชลบุรีนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะคะ
Net.
อันนี้แอดมินมาช้าไปหน่อยนะคะ จบไปแล้วหนึ่งเซตราชบุรีเอาชนะชลบุรีไปก่อนนะคะ ชลบุรีเสิร์ฟลูกที่สองราชบุรียังจับได้อยู่ ผ่านมาเบาๆ
Foul illegal attack.
โอ้เป็นลูกล้ำแดนนะคะ กรรมการให้เป็นลูกล้ำแดน เป็นแต้มของชลบุรีค่ะ
First service.
ชลบุรีเสิร์ฟลูกที่หนึ่งเสิร์ฟดีค่ะราชบุรียังได้อยู่กระโดดฟาดลงไปลูกนี้ชลบุรียังรับได้อยู่ ต้องแก้ไขลูกนี้ แก้ไขลำบากนิดนึงค่ะ
ราชบุรี
เป็นแต้มของราชบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Teqball Thailand นะคะ
First service.
ชลบุรีเสิร์ฟลูกที่หนึ่งเสิร์ฟออกไปค่ะ ต้องมาแก้ไขในลูกที่สอง
Second service.
เสิร์ฟลูกที่สองลงโต๊ะไปค่ะราชบุรีลากเข้ามา แล้วกระโดดฟาดลงไปเบาๆชลบุรียังได้อยู่ค่ะ ต้องแก้ไขให้ลงโต๊ะก่อน
Eight ball.
ลูกนี้เป็นลูกเอสบอลนะคะต้องเล่นใหม่นะคะ ลูกเอสบอลในเกมจะทำการเสิร์ฟใหม่ในลูกที่หนึ่งทุกครั้งค่ะ เสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่ชลบุรีเสิร์ฟ
Net.
เสียกติกาใหม่นะคะตอนนี้คือลูกที่สองบังคับให้เสิร์ฟเข่ากับหัวเท่านั้นนะคะตอนนี้ เท้าบนไม่ได้ใช้นะคะลูกที่สองลูกแก้ไข
Net double foul.
ชลบุรีเสิร์ฟเสียสองแต้มค่ะโอ้โห
Change of service ราชบุรี to serve.
สกอร์อยู่ที่ สองเท่าค่ะราชบุรีเสิร์ฟ ลูกนี้ติดเน็ตไปต้องแก้ไขนะคะลูกที่สอง
Net. Second service.
ราชบุรีแก้ไขลงโต๊ะชลบุรีลากเข้าไป ไปเคาะหัวไปเบาๆราชบุรียังได้อยู่ ยังยังโต้กันอยู่ค่ะลูกนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชโค้ชแนนค่ะ แอดจำเป็นค่ะตอนนี้
Point to ชลบุรี
หิ้วหิ้วกล้องมาไม่ทันเลยค่ะ ตอนนี้ต้องมามาตั้งไลฟ์แทนน้องปอมแปมนะคะ น้องปอมแปมไม่ได้มานะคะวันนี้ มาแต่ทีมงานสตาฟโค้ชและท่านเลขานะคะ
First service.
มาไงลูกนี้ชลบุรี ได้อยู่ อืม
Eight ball.
ลูกนี้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะ ต้องเล่นใหม่นะคะ ในลูกที่หนึ่ง
First service.
ราชบุรีจะได้เสิร์ฟใหม่ในลูกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ยังติดเน็ตอยู่นะคะ ต้องแก้ไขในลูกที่สอง
นี่มาเชียร์ไหนคะเนี่ย
เอ้าสวัสดีค่ะอาจารย์ อืมลูกนี้
Point to ราชบุรี
เป็นแต้มของราชบุรีค่ะ ปีนี้น้องๆเยาวชนอัปเกรดขึ้นมากเลยนะคะ มีลูกกระโดดฟาด มีอะไรแม่นยำ แม่นยำกับโต๊ะขึ้นนะคะตรงนี้ โอ้โห ลูกนี้ชลบุรีทำเสียเองเป็นแต้มของราชบุรีค่ะ สบายดีนะคะอาจารย์
First service.
อย่างลูกที่หนึ่งยังเสิร์ฟติดเน็ตอยู่ค่ะ
Second service.
อีกสนามหนึ่งเป็นสุภาเอ้ยเป็นเชียงใหม่กับ นครราชสีมานะคะ ฝั่งนู้นก็ดูเดือดไม่แพ้กันกับฝั่งนี้นะคะ อืมลูกนี้เป็นแต้มของ
To ราชบุรี
ราชบุรีค่ะ สกอร์ขึ้นนำอยู่ที่ห้าต่อสามค่ะ
Change of service ชลบุรีจะเสิร์ฟ
สวัสดี สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาชมเทคบอลเยาวชน
First service.
นะคะ ชลบุรีเสิร์ฟดีลูกที่หนึ่งราชบุรีลากเข้ามา กระโดดฟาดออกไปค่ะ เป็นแต้มของชลบุรี
First service.
ชลบุรีเสิร์ฟลูกที่หนึ่งเสิร์ฟดีค่ะ ราชบุรีลากเข้ามาเตะ ได้อยู่ค่ะ โตกันอยู่ชลบุรีทำอะไรลูกนี้
เอา ไป
ลากเสียเองนะคะลูกนี้
ราชบุรี
รีบไปนิดนึงน้องสิงโต
First service.
ชลบุรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อกันเลย โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีเป็นแต้มของชลบุรีค่ะไล่ตามมาติดๆแล้วค่ะห้าต่อหก ตรงนี้กรรมการต้อง เข้าไปคุยกันก่อนค่ะ ลูกนี้
เน็ต
โอ้ลูกนี้น่าเสียดายค่ะกรรมการออกเป็นลูก โดนเน็ตนะคะลูกเสิร์ฟเสิร์ฟดีมากค่ะลูกนี้ ต้องแก้ไขลูกที่สอง ลูกที่สองเสิร์ฟเป็นแต้มนะคะลูกนี้ แต้มของชลบุรีค่ะ ไล่ตามมาติดๆแล้วค่ะห้าต่อหก
First service.
ลูกที่หนึ่งเข้ามาราชบุรีลากเข้ามากระโดดเบาๆ
เอา ไปชลบุรี
ลูกนี้กรรมการให้ออกนะคะ เป็นแต้มของชลบุรี
เป็นออฟเซอร์วิสราชบุรีทีเสิร์ฟ
แต้มอยู่ที่หกต่อหกนะคะตอนนี้ ราชบุรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกที่หนึ่ง เสิร์ฟดีค่ะ ชลบุรีน้องสิงโตแก้ไขได้ไหม ลงโต๊ะไปก่อน
ไป คือราชบุรี
เป็นแต้มของราชบุรีค่ะ
ชลบุรีทีมเอา
ชลบุรีขอเวลานอกค่ะ แต้มสูสีคู่ขี้กันอยู่ค่ะชลบุรีราชบุรี
ราชบุรีทีมเสิร์ฟ First service.
ราชบุรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อค่ะเสิร์ฟลูกที่หนึ่ง
เอา
หลุดออกไปค่ะ ต้องแก้ไขในลูกที่สองแล้วนะคะ
Second service.
ราชบุรีเสิร์ฟลูกที่สอง เสิร์ฟลงโตไปสิงโตลากเข้าไป โอ้โหลูกนี้ยังได้อยู่ เป็นแต้มของราชบุรีค่ะ
ไป ราชบุรี
เทคบอลเดี่ยวนี่ใครสติดีใครตั้งสติได้จะเป็นผู้ชนะนะคะ เปิดได้แล้วต้องมีสติลากเข้าไป ตรงนี้ลากดีราชบุรียังได้อยู่ ข้ามา ดี ยังโต้เหนียวกันได้อยู่นะคะชลบุรีลากเข้าไปสิงโตทำเลย เคาะเบาๆราชบุรียังเก็บเหนียวได้อยู่ ชลบุรี ข้ามด้วยศีรษะ กระโดดฟาดไหม ยังเหนียวแน่นกันอยู่ค่ะ ทำอะไรราชบุรีเพราะว่าว่ายังได้อยู่ค่ะ กระโดดฟาดไปยังได้อยู่อ่ะ ลูกนี้โต้เหนียวมาก ใครอดทนก่อนได้แต้มนะลูกนี้ ยังเหนียวแน่นกันอยู่ ได้ไหม โอ้
Point to ราชบุรี
เป็นแต้มของราชบุรีค่ะ การเล่นของน้องๆนี่ไม่ธรรมดาค่ะตอนนี้มีการโต้เหนียวกันเกิดขึ้นแล้ว ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งสองฝั่งนะคะ เล่นเดี่ยวต้องมีสตินะคะต้องมีสติคิดเองทำเองทำให้เร็วทำให้ไว ไม่ใช่แค่รับลูกได้อย่างเดียวต้อง แก้ไขให้ลงโต๊ะด้วยค่ะ ชลบุรี ขอเวลาเทคนิคนิดนึงค่ะ เอามา ชมเกมกันต่อค่ะ
First service.
ราชบุรีได้เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟลูกที่หนึ่งออกไป มาดูลูกแก้ไขลูกที่สองของราชบุรีค่ะ เสิร์ฟลงโต๊ะไปชลบุรีลากเข้ามา สองฟาดลงไปอืมลูกนี้
Point
เตะออกนะคะน่าเสียดาย ต้องตั้งสติดีๆนะคะลากเข้าไปแล้วจะเล่นอะไรก่อน
Service ชลบุรี serve.
เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นชลบุรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างค่ะ มาดูน้องสิงโตเสิร์ฟในลูกที่หนึ่ง ตรงนี้เสิร์ฟออกไป มาดูลูกแก้ไข ตอนนี้ราชบุรีนำอยู่ที่สิบต่อหกนะคะ
Second service.
ชลบุรีเสิร์ฟลูกที่สองแก้ไข ลงโต๊ะราชบุรีลากเข้ามากระโดดฟาดลงไปฟาดดีค่ะยังรับได้อยู่มาดูลูกแก้ไขน้องสิงโต ไม่ลงโต๊ะนะคะ
Point to ราชบุรี
นี่นะคะคือจุดสำคัญของ Teqball นะคะ เรารับได้ ชงได้แต่
Point to ทีมราชบุรี
แก้ไขถ้าไม่ลงโต๊ะก็ เสียแต้มเหมือนเดิมค่ะ ต้องละเอียดนิดนึง set point ของราชบุรีค่ะ ลูกที่หนึ่งเมตรเลยค่ะ มาดูลูกแก้ไขของน้องสิงโต ราชบุรีจะปิดเกมได้หรือเปล่าในเซตนี้
Second service.
ราชบุรีลากเข้ามาหนึ่งสองกระโดดไหม เตะลงไป
Five
ลูกนี้เป็น
Five
ลูก
to
ล้นนะคะ กรรมการให้เป็นแต้มของชลบุรี ชลบุรีได้เสิร์ฟต่อเจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะตอนนี้ เสิร์ฟ
Out.
ออกไป
Second service.
ต้องแก้ไขในลูกที่สอง ราชบุรีกระโดดฟาด ลูกนี้เป็นลูกเอสบอลต้องเล่นใหม่นะคะ ทุกครั้งที่เกิดการเอสบอลในเกมจะเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่ทุกครั้งค่ะ เจ็ดต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟใหม่ค่ะ ตรงนี้
Five to Chonburi.
ลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกแต้มของชลบุรีค่ะ เสิร์ฟได้ดีค่ะ น้องสิงโตชลบุรี มาดูกันว่าจะไล่ทันหรือเปล่าค่ะ แต้มอยู่ที่แปดต่อสิบเอ็ดค่ะ อาการอาร์ตท่าเรืออาการดีขึ้นแล้วค่ะ น้องอาร์ตเตะได้ค่ะ สบายมากค่ะ มีค่ะ น้องอาร์ตเข้าร่วมค่ะ ที่ไหนนะคะ รอชมได้เลยค่ะ
Eight nine.
อาร์ตท่าเรือกลับมาแล้วนะคะ รอติดตามชมได้เลย นะคะลุงที่สองเสิร์ฟดีค่ะน้องสิงโต ราชบุรีลากเข้ามาอืม
Five to
เป็นแต้มของชลบุรีค่ะ ไล่ขึ้นมาติดๆแล้วเป็นเก้าต่อสิบเอ็ด
Service.
เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นราชบุรีเสิร์ฟบ้างค่ะ สิบเอ็ดต่อเก้า เสิร์ฟดีค่ะ ชลบุรียังรับได้อยู่ ต้องแก้ไขข้ามไปก่อน ราชบุรีลากหนึ่ง สอง กระโดดฟาดลงไป ลูกนี้เป็นลูก side ball นะคะ โอ้โห แต้มไล่ขึ้นมาติดๆแล้วค่ะ สกอร์เป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วนะคะตอนนี้ มาดูว่าราชบุรีจะ ปิดเกมได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นชลบุรีที่ไล่ตามมาติดๆทีหนึ่งเซอร์บี้โอ้ลูกนี้เกมค่ะ
Second please.
ในเซตที่สองราชบุรีเอาชนะชลบุรีไปด้วยสกอร์ สิบสองต่อสิบ เข้าไปรอชิงชนะเลิศนะคะ รอคู่ระหว่าง เชียงใหม่กับนครราชสีมานะคะ ตอนนี้ โอ้โห